เช็คด่วนวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลังประกาศผลคนกลุ่มนี้ ผ่านหรือไม่ผ่านบัตรคนจน คุณผ่านหรือไม่เช็คด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ คลังตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ การเป็นเกษตรกรและคุณสมบัติที่เกี่ยวข้อง ประกาศผลผ่านเกณฑ์บัตรคนจนผ่านไม่ผ่านในวันที่ สี่ พฤษภาคม หกหก ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า คณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ในฐานะหน่วยงานรับผิดชอบโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เห็นควรให้มีการตรวจสอบการเป็นเกษตรกร และคุณสมบัติที่เกี่ยวข้องอีกครั้ง เพื่อเป็นการตรวจสอบความถูกต้องในการคัดกรอง ซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ได้ลงทะเบียนโครงการ โดยจะมีการประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ สี่ พฤษภาคม หกหก ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่ สี่ พฤษภาคม หกหก แล้วพบว่า มีสถานะผ่านการพิจารณาคุณสมบัติ จะต้องดำเนินการยืนยันตัวตนที่ ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร โดยผลการยืนยันตัวตนต้องแสดงสถานะว่าผ่านการยืนยันตัวตน ภายในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกหก เพื่อให้สามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกหก เป็นต้นไป และจะได้รับสิทธิย้อนหลังในส่วนของวงเงินการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ของเดือนเมษายน หกหก จำนวน สามร้อย บาท ทั้งนี้ในการยืนยันตัวตนผู้ผ่านเกณฑ์จะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์ สมาร์ทการ์ด และต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนกับธนาคารใดก็ได้ เนื่องจากการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้ล่วงหน้าจะทำให้ผู้ได้รับสิทธิโครงการ สะดวกในการรับสิทธิสวัสดิการ หากภาครัฐมีการให้สวัสดิการเป็นเงินโอนเข้าบัญชีในอนาคต สำหรับผู้ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติรอบใหม่ที่ไม่ได้ยืนยันตัวตนภายในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกหก ยังคงสามารถยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารทั้งสามแห่งข้างต้นตามวันเวลาที่หน่วยงานกำหนด แต่จะสามารถเริ่มใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้ตามวันที่กระทรวงการคลังกำหนด โดยรายละเอียดช่วงเวลาการยืนยันตัวตนและวันที่เริ่มใช้สิทธิมีดังนี้ ยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ วันที่ สี่ พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกหก วันที่เริ่มใช้สิทธิวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกหก ได้รับสิทธิตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกหก เป็นต้นไป และได้รับสิทธิย้อนหลังเฉพาะวงเงินการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านธงฟ้าของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ วันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกหก วันที่เริ่มใช้สิทธิวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกหก ได้รับสิทธิย้อนหลังได้ไม่เกิน สาม เดือนนับจากเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิทธิย้อนหลังจะให้เฉพาะวงเงินการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านธงฟ้าเท่านั้น กรณีผู้ที่ตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สี่ พฤษภาคม หกหก แล้วพบว่ามีสถานะ ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณา และได้ทำการยื่นอุทธรณ์ตามขั้นตอนภายในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หกหก เรียบร้อยแล้ว กระทรวงการคลังจะประมวลผลการอุทธรณ์อีกครั้งหนึ่ง รวมถึงผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติด้านอื่นๆที่ได้ทำการยื่นอุทธรณ์เรียบร้อยแล้ว โดยจะมีการประกาศผลการพิจารณาอุทธรณ์ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน หกหก สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ